ครับ
ได้หยังกินมื้อนี้
แกงปลา
แกงปลา
แม่นครับ
<laughs> แกงปลาพี่น้อง
แกงปลาพ่อเกมไปหา
แกงปลา
แกงปลา
หา
ใส่บักฟัก เพิ่นก็ปิ้งปลาแห้ง มีแต่เมนูปลา <laughs> กินฟ้าวกินเด้อ กินแล้วไปโรงเรียน
ได้
เอาข้าว
บ่อยากกินอีกแล้ว
เอาใส่ข้าวนำ
เหนียว เหนียว ข้าวเหนียว
เอาก็ซั่นสิว่าข้าวเหนียวน่ะ ข้าวอุ่นไหม ข้าวเย็น
ข้าวเหนียว คนเรียนมันก็บ่ติดมือคือ
เอา เอานี่ เป่า
บ่ไปโรงเรียน ตาย
เอา เบิดละไปข้าว
เบิดแล้ว
งับ ซดน้ำนำ เอา แซ่บบ่
แซ่บ ไม่ครับพี่น้อง
<laughs> แซ่บ แซ่บ
แต่ว่าบ่เห็นพ่อเกมนะ
เห็นคือเก่า มาแม่ว่าน ว่าน
ยังบ่ทันได้มา
ไปสีแข้ว ลงไปสีแข้ว ไปสีแข้ว เร็วๆ ไปหาแต่งตัวไปโรงเรียน
เป็นบ้าเหรอ
เป็นใครเนี่ย
อ๋อ เป็นไข้จังได๋ เอาออกแข้วน่ะ มันบ่หมาง หมางเฮ็ดใหม่ มันสิได้เฮ็ดใหม่
ไปหาเปลี่ยนผ้าไปโรงเรียนได้บัดนี้ มาเป็นไข้จั่งใด
ก็เป็นไข้เสื้อสีดำหน้าพี่หมาแล้วด้วยนี่
ม่วนปากออก
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไปแล้วยัง ไป ใส่กุญแจรถเด้อ
สวัสดีครับ
กุญแจรถก่อน กุญแจอยู่ในกระเป๋ามีบ่ กระเป๋าไพ่ ไป ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
<laughs> ไป ไปแล้วครับอ้วนเติม ไปโรงเรียนแล้ว ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ นั่นล่ะเป็นบรรยากาศส่งลูกชายไปโรงเรียนคุมื้อยามมื้อเช้าเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ครับ จั่งใดก็จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ